Yeah, yeah. Oh, oh. Wake up, wake up. People get it on, gonna rock your body. Stand up, stand up. We moving all the way to the top. We're flying high, so high to the sky. And we land on the dance floor right. Tonight, we will blow this club away. From Rio to Jamaica, we are the party shakers. So welcome everybody, let's party tonight. We'll sip until we're wasted. They call us troublemakers, but we just like to party and party tonight. From Rio to Jamaica, we are the party shakers. So welcome everybody, let's party tonight.
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราค่ะในรายการ
REDSEED TV
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีงานพิเศษ ต้องบอกว่าเป็นปาร์ตี้พิเศษเลยกับงานวัดไฮโซนั่นเองอ่าต้องบอกก่อนเลยว่าบรรยากาศของเราวันนี้ไม่ธรรมดา
ตะกี้เว้ยแอบไปข้างในมาปลาหมึกย่างอร่อยมาก
ไม่ใช่แค่นั้นพี่ยังมีเอ่อน้ำตาลปั้น เลือกได้เลยว่าจะเอารูปอะไรเขาทำได้หมดนะคะ และสำคัญค่ะวันนี้มีสาวน้อยตกน้ำด้วย แล้วสาวน้อยตกน้ำของเราเนี่ยสวยและน่ารักมาก ๆด้วยใครที่ไม่ได้มาวันนี้ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆเลยค่ะ
แน่นอนครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันดีกว่า มาเลย
To the sky, make it over the rainbow, right? Tonight, we will blow this club away. From Rio to Jamaica, we are the party shakers. So welcome everybody, let's party tonight. We'll sip until we're wasted. They call us troublemakers, but we just like to party and party tonight.
ค่ะแล้วนี่ก็เป็นชิงช้าสวรรค์นั่นเองนะที่หลาย ๆ คนต้องเคยได้นั่งตอนวัยเด็กค่ะ แต่ตอนนี้เราอยากจะย้อนกลับไปในวันนั้นนะ เป็นหนึ่งอย่างเลยที่พลาดไม่ได้
ไม่อยากจะบอกว่าตอนวัยเด็กนี่พี่โดดเรียนหนีมาขึ้นชิงช้าสวรรค์บ่อยมาก
คงเป็นอย่างนั้นค่ะ หนูเองก็เช่นกัน วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปลองกันเลยดีกว่า
All around the world go on tour. Everybody get your ass up on the floor. From Rio to Jamaica.
ตอนนี้เราอยู่ที่
สาวน้อยตกน้ำค่ะ วันนี้หนูอยากจะเห็นผู้หญิงร่วงน้ำนะ
น้องคนนี้เขาปลื้มมาก น้องคนนี้เขาปลื้มมาก
นี่นะคะชะตาจะขาดไม่ขาดอยู่ที่ฝีมือผู้ชายคนนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราให้พี่เขาเล่นกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลุยดีกว่า
From Rio to Jamaica. We're gonna rock the dance hall. Spread love all over the world.
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้สองสาวต้องบอกว่าวันนี้ไฮโซมากๆเลยดูการแต่งกายเลย
Excellent.
กาวชิดซ้ายเลยอะค่ะ เสียใจมากๆเลย
ผมอยากรู้ชื่อก่อน อย่าลืมชื่อดิครับ คนทั้งบ้านก็ดูอยู่ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
น้ำฝนค่ะ โอลิฟค่ะ
จะถามก่อนเลยว่าวันนี้กับการแต่งกายที่แบบว่าเต็มแต่งองค์ทรงเครื่องครบเต็มอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างเมื่อได้มาที่งานวัดไฮโซที่ REDSEED ของเราค่ะในวันนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ ก็สนุกมากนะคะ แบบว่าเขาจัดใหญ่จริงค่ะ
ก็สนุกมากนะคะ ก็งานเขาใหญ่จริงอะไรจริงนะคะ ชอบชอบค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ทรายค่ะ
สวัสดีครับคุณทราย
สวัสดีค่ะ
คือพี่ฟ้าอยากถามว่า รู้สึกวันนี้เห็นธีมงานร้านปะมีทั้งชิงช้าสวรรค์ มีสาวน้อยตกน้ำ มีของเล่นเยอะแยะอย่างนี้ น้องทรายรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกแบบว่าไม่เคยมีที่ที่ไหนเหมือนที่นี่เลยค่ะ โอเคที่นี่แบบว่าแปลกมาก
แปลกไหมคะ
ไม่เคยมีผับที่ไหนทำเหมือนที่นี่เลยค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ ก็คือแบบว่ารักที่นี่ก็เลยมาที่นี่ อะไรอย่างงี้ก็แบบว่าชอบที่นี่ที่นี่แบบว่าอลังการมากกับสำหรับปาร์ตี้ทุกๆปาร์ตี้ค่ะ
ค่ะ และที่ผ่านๆไปนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะของ REDSEED ในวันนี้ค่ะ แล้วก็เป็นถึงสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่วันนี้ไฮโซมากๆเลยนะการแต่งกายครบองค์ทรงเครื่อง ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า REDSEED ของเรายังคงจะมีปาร์ตี้ดีๆอีกอะไรคะพี่ฟ้า
ปาร์ตี้ฮาโลวีนครับ สามสิบเอ็ด นี้
เราจะเนรมิต REDSEED เป็นโรงพยาบาลร้างอ่า
พบกับโรงพยาบาลร้างได้ที่นี่ REDSEED แน่นอนสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนเจอกันเทปต่อไป
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ
From Rio to Jamaica, we are the party shakers. So welcome everybody, let's party tonight. We'll sip until we're wasted. They call us troublemakers, but we just like to party and party tonight. Oh, oh, oh. All of my people, from Rio to Jamaica. We're gonna rock the dance hall, spread love all over the world.
REDSEED TV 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 REDSEED TV
และเต้ TV
REDSEED TV REDSEED TV
REDSEED TV
ก่อนจากกันขอโลแกนร้านเท่ๆ REDSEED ปะล่ะสามสองหนึ่ง
REDSEED ปะล่ะ
REDSEED ปะล่ะ
โอเค ถ้ารักที่นี่ สามสิบเอ็ด ฮาโลวีนนี้เชิญชวนหน่อยเผื่อมีหนุ่มๆดูอยู่
คือปาร์ตี้ที่นี่ไฮโซนะคะ คืออยากให้ทุกคนมาแล้วแต่งตัวแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่มานิดนึงอะไรอย่างนี้เผื่อจะได้เจอกันนะคะ
เรามาปล่อยผีกัน
เรามาปล่อยผีกัน โอเค
ขอสโลแกนร้านเด็ดๆเลย REDSEED ปะล่ะ
REDSEED ปะล่ะ